เป็นทุติยัมปิ ขอท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่า บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์แล้ว ทุติยัมปิ ให้ความเคารพแด่ท่านพระมหาเถระพระสังฆาธิการ ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน วันนี้ หลวงพ่อรู้สึกมี ความสุขนะ ที่ได้มีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราว ที่จะเป็นการรักษาซึ่งศรัทธา ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่า หลวงพ่อได้ ทำงาน ที่เป็นประโยชน์มา มากกว่า 30 ปี ซึ่งในบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนั้นก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดไป หลวงพ่ออยากจะให้ความเข้าใจว่ามันมีสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือในด้านของ ทางธรรม อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลก ซึ่งทั้งสองด้านนี้เนี่ย ก็ล้วนมีความเกี่ยวข้อง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน
มา ก็ ไม่ถือโทษโกรธเรื่องกัน
ครับ
เป็น
ยินดีครับ ครับ
หลวงพ่อท่าน
มีความสุขครับ
หลวงพ่อท่านเต็มใจ
เต็มใจครับ
สำนึกในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
นะแล้วท่านก็ยอมสึก โดยท่านเองเลยไม่มีใครบังคับนะ
ขอบคุณมากนะครับ
มีช่วงหนึ่งเนี่ยผมว่าส่งของไปช่วยที่วัดอยู่นะครับ
ขอบใจทุกคนนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ